สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นก็คือแม่บอกว่าทำไมเปิดกรงมาเมื่อเช้านี้ไม่เจอเจ้าเสียอายในกรงเอ้าเป็นไปได้ไงเราจำได้แม่นแบบจำได้ลางๆหรือว่าไม่เจ้าเสี่ยฟูก็เจ้าเสี่ยเอิร์ธนี่แหละเขากรงเป็นตัวสุดท้ายแล้วเจ้าเสี่ยอายยืนอยู่ข้างล่างแล้วบอกเฮ้ยทุกคนอย่าออกมานะก็คือเจ้าเสี่ยอายก็ยังอยู่ในกรงอยู่แล้วปรากฏว่าเจ้าเสี่ยอายออกตอนไหนเราก็มองว่าเฮ้ยหรือแม่อาจจะมองไม่ทันแม่บอกไม่จริงฉันมองทันเจ้าเสี่ยอายไม่ได้อยู่ในกรงจริงๆและดูสภาพนะแมวที่ไม่ได้นอนในกรงโอ้โหถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแทนที่จะมาหากันในห้องไม่นะก็คือสงสัยไปนอนข้างบนตู้แล้วมันนอนไม่สบายดูสภาพการนอนสิเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างอะไรกันเนี่ยใครโยนปลาเข้ามาในถ้วยน้ำล่าสุดชีวิตมีการพัฒนาขึ้นแล้วการทำแผลแมวล่าสุดไปซื้ออะไรเทปตัวนี้มาคือติดดีมากมันดูดน้ำหนองได้ดีจริงๆและที่สำคัญต้องใช้เทปผ้าก๊อซติดด้วยนะเทปเขาเรียกว่าเทปผ้าก๊อซเทปใส่เทปอะไรสักอย่างนี่แหละล่าสุดก็คือมานอนด้วยเวลาประสบภัยแล้วมานอนด้วยรู้สึกสบายใจเนี่ยอะนอนไปนอนไปนอนมายังไงไม่รู้จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอ้าอยู่ดีๆมานั่งมองหน้ากันแบบนี้ไปพี่พูดเลยนะเรื่องกินปากไม่ใช่เรื่องเล่นตอนแรกนอนข้างตัวสักพักก็รุกมายืนนอนเฮ้ยยืนหลับด้วยไปไปมาๆนี่ ย้ายที่นอนมานอนข้างหัวนี่คือถ้ามีเห่านี่กระเด็นใส่กันไปมาแล้วนะแม่เห่ามีความสุขบักเลยได้กระโดดโลดเต้นนี่ก็บอกสะกิดทำไมเธอมานอนตรงนี้ล่ะตรงนู้นก็มีเธอแล้วไม่ไปนอนมันไม่ได้สบายเลยนะตรงนี้นะแต่ก็ไม่ฟังนอนต่อบ่ายๆมาเราก็ต้องตื่นแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนไงบ้านเราก็คือเหมือนอบนอนอบโอ่งเนาะอืมแต่ว่าที่นอนไม่ทันเข้าวันนี้จะเสียไอ้มาของที่นอนก่อนไปก็มานั่งเฝ้าว่าไปก็อยากเข้าไปทีนี้ทำยังไงล่ะจ้องจ้องไอ้ทำว่าส้นไหมไม่ส้นไม่สบตาคือมองไม่เห็นแหละ <laughs> เต็มในการป้องกันตัวของเขาช่างเลิศเหลือเกินไม่เชื่อไปดูนี่จะเข้ามาใช่ไหมนี่เตะเท้านี่ทีทีบเอ้ยเดี๋ยวกันไว้เลยหน้าก็คือเศร้ามากเนาะแม้ไปจะไม่สบายแต่ว่าไปจะไม่แย่งที่เขาแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเขามาก่อนก็เลยบอกว่าไปไปโดดลงมาเลยเราจะไม่ตามใจแมวจนเสียแมวนะใครมาก่อนก็คือต้องได้อยู่ก่อนไม่ใช่จะไปแย่งที่เขาแบบนี้มันไม่ดีแล้วก็ตัดภาพมาที่ชาววันต้นต่อมานี่อุปสรรคในการใช้ปลอกคอไม่เป็นปัญหาอีกเช่นเคยอืมเป็นแมวชำนาญการไงหนักแค่ไหนก็เจอเออเจอแค่ไหนก็บ่ย่านเด้อนี่เชื่อไหมและตอนที่ไม่เป็นอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นหลังคาแล้วตอนเป็นนี่มีปลอกคอมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตขยันขึ้นหลังคามากเดี๋ยวดูก่อนว่าผ้าปิดแผลยังอยู่ดีไหมอ้อยังอยู่ดีเอ้ยสบายใจขึ้นมาโอ้ยอันนี้จะมาลุ่นตกเด้หาสู้เอ้ยคือสิ่งที่หวังในปี สองพันยี่สิบหก ก็คือนอกจากหวังให้แมวสุขภาพดีมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วหวังให้แมวอย่าใช้ชีวิตเสี่ยงเกินลูกๆของเอิร์ธนี่มีอายุประมาณเกือบสามปีกว่าจะสี่ปีแล้วทีเนี้ยทุกคนคือเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้โอ้ประสบภัยเสี่ยงภัยเหลือเกินแล้วคือเขาบอกว่าแมวมีเก้าชีวิตใช่ไหมจะเสี่ยวไปนี่เกินแล้วนะมีประมาณล้านชีวิตได้อันนี้คือพยายามหาทางลงแบบพิสดารกะว่าเมื่อก่อนนี่กระโดดลงเลยไงแต่เนี้ยมาติดปะคอเฮ้ยจะลงยังไงและดูทำนะทำตาให้ทำยังไงล่ะทีนี้นะกระโดดลงหัวฉันเลยปะล่ะไม่เอาเนาะเอ๊ะเห็นเดินมาแต่บ้านเจ้ามงนี่สงสัยไปเยี่ยมเขาเนาะเราก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ้อมน้ออาลีอาลีอ้อมน้อมเนาะคือช่วงนี้ความเกี้ยวกาดของเจ้าเสียฟูเหมือนจะลดลงเหมือนจะเข้าใจว่าเฮ้ยน้องไม่สบายเลยไม่ค่อยตีเท่าไหร่แม้จะเจ็บปวดแต่มันก็ต้องมีท่านี้ปะล่ะดูอุสะพานโค้งบอกรักแต่กินมาตุ่ๆนะไปอืมวันนี้ลาไปกับเจ้าส้มซองหน่วยที่พร้อมป่วนผจญภัยเหลือเกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบายบาย